สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกกูทุกคนมื้อนี้สิพาพี่น้องมา เจ็บบักลิ้นจีจ้าเจ็บบักลิ้นจีเนาะ <laughs> แม่ยายแล้วกัน กำลังเก็บจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แอปเปิ้ล ชาแนล กับนายเตยกับสิมาก่อขิงว่ารับจ้างเด้อจ้า
ก็มากับยาย
มากับยายด้วยมานานนี่แหละหน้านายเตยเพิ่นกระจ้างจ้าร้อยถุงนี่แหละเจ้าสิกอกจากมือแล้วจ้า
โอ้ย
กอกกี่วันคุณยาย สองวันเนาะ
จัก สองวัน
สองวันสามวันพุ่นละจ้าพี่น้อง
มียาม
นายเต้ยมาเอาหมากลิ้นจี่ให้ยายหน่อย มาผัดเนียงคือเก่าจ้านี่ผัดเนียง แม่น้ำงามๆจ้า หมากลิ้นจี่กับบ่ดกปานใดดอกจ้า
บ่ได้หดน้ำเนาะ
บ่ได้หดน้ำบ่จ้าแม่ยายมันก็มันอยู่ใกล้อัน
บ่มันก็ มันใกล้น้ำเลย
ใกล้น้ำอยู่จ้า
มาจองอันนี้ให้ยายดิ
นายเต้ย
ครับสวัสดีครับ เจ้าบุรีที่ครับผม
มากอก เก็บลิ้นจี่แล้วก็สิพากันไปกอกขี้งัวจ้ะพี่น้อง
ยายเอาบ่ถึง
โอ้พอกินแล้วเนาะจ้ะ
อืม
มาง่ายดีอยู่
แล้วยาม
มากง่ายเป็นตาแซ่บอยู่จ้ะ อืม
ปลูกเองนะจ๊ะ
ปลูกเองนะจ๊ะ
เอาเอาละเอาทำนี่
จ้าช่ำนี้เราไว้ถักไปกินจ้าพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งผันเนียงกันจ้า
ไปน้ำล้นพี่น้อง
ไฟน้ำล้นจ้านายเตยเคยมาเล่นอยู่นี่ถ้าเป็นเด็กหน่อยเด้อจ้า ไปเล่นให้พี่น้องดูหน่อยเร็ว
นี่นะครับ
กระโดดลงไปเลย
ถ้าผมเป็นเด็กหน่อยครับมาอยู่นี่นะครับพี่น้อง
เจ้าของมาไปเล่นน้ำอีกป่ะไปเล่นน้ำไป มีหอดเท่าได้จ้าอยู่นี่ แต่ว่าเท่าอันนี้เนาะเจ้าของเนาะ
ถ้าว่าไปเลยกินหรอกครับ
เท่ามันเป็นเท่าไหมจ้าพี่น้อง
มันมันบ่เป็นหัว
อันนี้คลองน้ำ
วันนี้หอยพะเนียง
พะเนียงมาจากใส่เจ้าของ
มาตัวตัวที่ผมนั้นนะเมี่ยงเลยผมนะครับ
มาจากเมืองเลยจ้า ไปฮอดทั้งบ้านแอปเปิลผลได้จ้าห่วยอันนี้
ครับ ไปเรื่อยๆ มันสิไปสุดอีหลีนี่คือไปเขตอุบลรัฐครับพี่น้อง
จ้ามันสิไปลงเขื่อนอุบลรัตน์ นี่จ้า บรรยากาศดีดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเช้าเด้อจ้า
ครับ
เก้าโมงเช้าไปฮะไปกอขิงว่ากันเลยจ้า แดดโพดแดดโพดจ้ะ
เดี๋ยวเด้อครับพี่น้อง เรื่องเอาเสียกฟางมาผูกปากมัน
อ๋อจะไปเอาเชือกฟางบอก
ครับ ลืมครับ
กอกร้อยถุงจ้ะพี่น้องสวัสดีจักมือจักสิแล้ววูจ้าบ่รู้คือกันจ้ะ แดดคักแดดแน่จ้ะพี่น้อง อันนี้แอปเปิลกะเฮ็ดเป็นกองไว้ให้นายเตยด้วยจ้า หัวมันอยากอันหญ้าใช่ไหมบุค่ะพี่น้อง เพิ่นมาตึกแหอยู่ใกล้ๆนี่จ้าพี่น้องอยากอันไปถ่ายสู่พี่น้องเบิ่งนี่จ้า
ครับพี่น้องอันนี้มาปลูกน้ำ
ฮะ
อันนี้มาปลูกน้ำครับ เพราะว่าปลูกไว้บ่ได้หัวสะ
มัดปากจ้า เชือกฟางมัดปากถุงค่ะพี่น้อง อันนี้เขาก็กองไปอีกทีบ่จะพอ
กองไว้ที่สั่นละ
อ๋อจ้า
แดดแห้งครับพี่น้อง แดดครับแดดแน่พี่น้องเอ้ย
แดดแดดถ้าบ่แดดมันก็กอกคุณบ่ได้เนาะถ้าฝนตกมันบ่จะพอ
ผมว่าต้องกับเปียงเป็นขี้ตม
จ้ามันก็จะเป็นขี้ตมจ้าพี่น้องมันก็กอกบ่ได้ กินข้าวเช้ากันแล้วบ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้แอปเปิลก็กินข้าวกับหนึ่งปลาจ้ะพี่น้อง ได้แล้วหนึ่งไว้สู้กิน พ่อหนึ่งอ่อนพ่อกินแล้วก็ออกมากอกหินม้อเลยจ้ะ
ลุงปลาพี่น้อง
นายเตยแล้วกินข้าวต้มมาม่าวะ
ผมกินต้มมาม่าครับผม
นายเตยกินต้มมาม่าแอปเปิลกินหนึ่งปลากับยายจ้า
มันเดือดกล้าครับครับพี่น้อง
แดดอีหลี แดดโทษแดดโทษจ้ะพี่น้อง เฮ็ดกองไว้ให้นายเตยแล้วกรอกใส่ถุงจ้ะ มันก็สิได้ง่ายขึ้นเนาะจ้ะพี่น้องซอยกัน คันบ่เฮ็ดก็บ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องรับจ้างเฮ็ด ถ้าเราเฮาบ่สู้ก็ บ่มีรายได้จ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้าเฮ็ดอันงานนายเตยไปรับจ้างนี่แหละจ้าก็มาซื้ออัน ของไปเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง แอปเปิลก็ว่าสิเฮ็ดอาหารอันถุงขายอยู่จ้า เฮ็ดให้ฝากน้องเตยขายหรือว่าไปขายนำบ้านเบิ่งก่อนจ้า ถ้ามีเวลาเนาะจ้าเนาะก็อยากเฮ็ดอยู่บางเที่ยมันก็
ครับพี่น้องกรอกไปวิธีนะครับพี่น้อง
เมื่อนี้ได้ถุงหนึงแล้วจ้ะ ตัวสิได้แต่ละถุงกับเมื่อยอยู่ได้แต่พี่น้อง แดดปานนี้เนาะเขาก็แดดมันจะไข่อยู่ดอก เขาก็แดดจะไข่
ฮ้อนแห้งครับพี่น้องฮ้อนครับอี ร่มกับบ่ร่มครับ
เออน่าจะล่มอยู่ นี่น้อย
ผมคือแดดคนอยู่ไหมครับพี่น้อง แต่ว่าแดดจะสีผมยานมันแดดฝนอยู่ด้วยครับ แล้วก็ลักษณะนั้นนะ
ออกกำลังกายไปน้ำจากพี่น้องลดหุ่นค่ะ ลดหุ่นนะคะ คิดตังก่อนพี่น้อง ช่วยกันทำมาหากินนั่นคือละจ้าพี่น้อง ชีวิตผู้ก็เป็นอย่างนี้แหละจ้า ชีวิตคือก็ต้องหาเงินหากินนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าบ่มีเงินกับบ่ได้เนาะจ้าสมัยนี้ เงินคือพระเจ้าคือวานเนาะจ้า หาเช้ากินค่ำไปจังซี่ล่ะจ้า
เดือดร้อนแห้งอยู่ครับพี่น้องโอ้ย
ฮ้อนคักฮ้อนแน่จ้ะพี่น้อง
มันแม่นเมียเวียกเด้พี่น้องเมียแดดที่เฮ็ดเวียกกันละเที่ยนี่
จ้าเมื่อยแดดมันแดดครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกเนาะจ้าว่ากอก สิกอกได้จักถุงจ้ามื้อนี้
ครับผม
ตอนนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนายเตยกับกอกได้ยี่สิบถุงแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง เฮากับกอกอีกสิบถุงพอจ้ามื้อนี้
เรียกว่าเสียวพ่อร้อยเหรอครับพี่น้อง อันนี้น่าเขาก็เอาแค่สามสิบนึงครับว่าซั่น
หน้าเพิ่นว่าเอาแค่สามสิบถุงจ้าที่แรกก็สิกอกร้อยหนึ่งมันบ่เจ้าของ
แม่นที่แรกว่าร้อยครับ เดี๋ยวเราแค่สามสิบครับพี่น้องได้อยู่สิบถุงครับ
โอเคจ้า
มองหันกันบ่ได้พอยี่สิบซ้ำพี่น้องว่าจะฮอดพอยี่สิบก็บ่ฮอดได้เศร้าหนึ่งครับพี่น้องกล่องนั้น บ่ได้ฮอดยี่สิบซ้ำ
มาในเฮาก็ไปกอกต่อเจ้าของคือบ่เอาถุงไป
เดี๋ยวบ่ได้มันสิยากมาเอาดอก
กวดซอยกันก่อนจ้ามันแล้ว ไล่วัวด้วยนะคุณ
ครับ
เดี๋ยวง่วมันสิมาอันนี้แหม่จ้ะ ใจก่อนจ้ะพี่น้อง กรอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้า สิบถุงก็เสร็จแล้วนะคะ ทั้งยานงัวมาอันนี่โทรศัพท์จ้ะ
เรือไปนะครับพี่น้องง่วง
เผลอบ่ได้จ้ะ งัวกับสิมึนอยู่จ้ะนี่ ขี้งัวกับอัน บ่หลายปานใดเนาะ ก็ตักตลอดเนาะ
น้องคุณสร้างออกได้ดีไหมครับพี่น้อง
เพิ่นสั่งเอาเรื่อยๆจ้ะ ขี้งัวก็ได้ผลิตบ่ทัน
มันก็ปอกที่ไหนครับ ครับ นะครับพี่น้องจริงๆนะครับพี่น้องกองใส่สิ
ค่อยได้ไว้ แดดบดอยู่จ้าใครอยู่
ให้อยู่ครับพี่น้องเดือนพ้นจุดสองใบมาก พอประกาศว่าเดี๋ยวผู้ประหยัดคนที่กัน ว่า ว่าถ้าถ้าจะเพ้อเพ้ออะไรอีกครับพี่น้อง ก็ดอกใส่ไข่ สามถุงร้อยเด้อครับเด้อ
สามถุงร้อยจ้ะพี่น้อง
ครับผม
แต่รับจ้างนี่ถุงละสิบบาท
ครับ
รับจ้างกอกถุงละสิบบาทจ้า
ตะกี้ผมก็มากรอกอยู่เรื่อยๆดอกครับพี่น้อง ตอนนี้ผม ผมมากรอกอยู่บ่เศร้าครับ ตอกลงมันแน่น ก็ไปร่วมไรมันก็สิตำหนิเฮา ทุกคนคือ นะครับพี่น้องพ่อนะครับท่าน เดี๋ยวไปหาเนี่ยมามัดปากมันครับ
อันนี้ไม่มัดปากมันจ้ะ บอกก่อนค่อยมัดก็ได้ตัวจ้ะ แล้วก็
ไป จัดมันล่ม มันเคยล่มตัวเขาเคยไปคุยอยู่ แต่มันล่มลงมาหัว มัดปากถุงด้วยพี่น้องก็ได้มัดปากคนด้วยครับ
อย่ามัดปากแอปเปิ้ลนะจ๊ะ
เพราะว่าถึงว่าเราต้องแห่งดีครับพี่น้อง
อันนี้ก็ขวดมาหมดแล้วตัวเอง
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
ซึ่งมันว่ามันเปียกมันเปียก เปียกเขาบอกว่าได้พูดถึงมาก คนเอาเพี้ยแห้งเพื่อ แล้วก็ เพี้ยอันนั้นมันเพี้ยคนมันเบา มันเอาเพี้ยแห้ง มันจะบอกว่าเพี้ย
กอกได้เจ็ดถุงแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเอารถมาใส่จ้ะอันนี้อันที่ว่ากอกสิบถุงอันล่าสุดน่ะเนาะจ้ะ กอกได้เจ็ดถุงแล้ว แปดถุงแล้วจ้า
แกก็ตรงนี้แหละครับ
จ้า เพิ่นก็สิเอารถมาใส่แล้วจ้ะพี่น้อง นี่อันนี้ก็ ยี่สิบถุงเนาะ
ครับมันบ่
อันนั้นเจ็ดถุง
อันนี้ประมาณยี่สิบหรอกอันนี้เศร้า
จ้าก็อันนี้ก็เหลืออยู่อีกสองถุงจ้ะพี่น้อง
ครับ กับพ่อครับผม
แล้วก็สิพ่อจ้ะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็ไปเบิ่งอันแม่ยายหดน้ำบักพริกกันจ้า
ครับผม
หดบักพริกจ้ะพี่น้อง ร้อนบ่จ้าแม่ยาย
ร้อน
ร้อนคักแม่ยายคือบ่ใส่หมวกจ้า
มันร้อนเด้
<laughs> มัน มันแดดจ้าแม่ยายร้อนใส่หมวกเฮงอันเบิ่งบักพริกแม่ยายจะเป็นหมากแบบ
ร้อนทั้ง อืม
เป็นหมากแบบหน่วยใหญ่ๆเนาะแม่ยายเนาะพุ่นน่ะ
อืม
งามๆจ้ะพี่น้องแม่ยายแล้วก็เก็บไปขายถุงละสิบบาทบ่จ้าแม่ยาย
อืม
มื้อนึงขายได้มื้อละจักบาทจ้า
โอ้ยคันไปขายก็ได้สองร้อย
อืมร้อยสองร้อยนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง
สองร้อยสามร้อยนี่ละ นี่นี่ละ ก็ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจ้า
ลูกหลานเขาสู้แดดสู้ฝนบ่ไหวเด้
<laughs>
อืม ยายก็สู้มาแต่ใดก็เลย
นี่เพิ่นก็ปลูกพวกผักพวกหยังจ้ะพี่น้อง ผักอิหยังจ้าแม่ยายน่ะ
ครับอันนั้น
ผักอัน
ครับ ครับในใส่ก๋วยเตี๋ยวแม่อิหยังก็
ขึ้นฉ่ายบ่จ้า
เออก็ขึ้นใจ
ปลูกขายบ่จ้า
ปลูกขาย อันนั้นของของพี่สะใภ้เออของน้องสะใภ้อันที่แม่ดองมึงแม่พันธุ์
อ๋อจ้ะ
ของนางเยอะ
ของน้าอิ๋วเนาะจ้า
อืม
บรรยากาศก็แดดคักแดดแน่จ้ะพี่น้องผู้ใดเฮ็ดงานผู้ใดเฮ็ดงานตากแดดกะ
อืม
ขอให้อิหยังก็จ้ะแม่ยาย
อืม
ขอให้แบบว่า
ให้จิตเย็น
จิตเย็นให้
ให้จิตเย็นให้อดทน
สู้ๆเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้คือกันจ้าผู้ใดเฮ็ดงานตากแดดก็เลย
ข้อความอดทนให้สู้สู้ สู้กับชีวิต
มันร้อนอีหลีจ้าพี่น้อง
เกิดมา สู้สู้ของชีวิตของเราเกิด ถ้าเกิดมาแล้วมันก็เป็นทุกข์
จ้า
บ่เกิดมันก็ทุกข์
เราก็ต้องสู้ต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง
เกิดก็ทุกข์บ่เกิดก็ทุกข์ ธรรมะเพิ่นสอน
แม่ยายเลาก็สอนธรรมะแอปเปิลดีดีจ้ะพี่น้อง
อืม
แอปเปิลก็มักเฮ็ดบุญอยู่แล้วเนาะจ้ะมัน
เฮ็ดบุญภาวนาพร้อม
จ้า
ประหยัดมัธยัสถ์หลวงปู่ชอบเพิ่นบอก หลวงปู่ชอบว่า ฉันอยากรวย ให้ทำบุญให้ภาวนา แล้วก็ให้ประหยัดสามอย่างเพิ่นบอกหลวงปู่ชอบเพิ่นบอกไว้อะ ขยัน ขยัน หมั่นเพียร ทำบุญนี่ละ ทำบุญขยันหมั่นเพียรประหยัดมัธยัสถ์ รวยก็ประหยัดได้ เก็บหอมรอมริบ ได้เท่าใดก็เก็บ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 ไว้ สมัยนี้พวกโตแฮ่งลำบากเด้อสิบอกให้ บ่คือสมัยหมดยายเด้อ สมัยยายนี่ ลงทงลงทานมีแต่แนวกินเด้ มาก้นโคกกล้วยน้อยต้องแรงบ่อึด หมักพี่ควรหมักอิหยังบ่อึดกินน้ำปลาน้ำดง คือกันแล้วก็หมูลิง
<laughs>
เป็นญาติลิงนั่นล่ะลิงก็กินเพราะลิงหมากกระเบาหุ่น บ่อึดเด้ สมัยตะกี้
แม่ยายใช้เวลาโดนปานใดจ้ะปลูกบักพริกนี่จ้ะ
บ่พอเดือนดอกปลูกลงมันก็เป็นหน่วย
อ๋อจ้ะ
นี่ล่ะเห็นบ่ปลูกปั๊บเป็นปั๊บโลด
อันนี้ต้นกำลังอั่นสิใหญ่เลยจ้ะพี่น้องกำลังสิ
เห็นบ่นั่นแล้วเหน็บเหน็บเหน็บไว้ยายเหน็บไว้
กำลังสิเป็นหมากเนาะจ้ะ
อืม ได้เอานมหดมันน่ะมันตาย
อ๋อก็ญ้อนแม่นมื้อวานหนูมาเก็บบักพริกหนูว่าอิหยังคือเป็นขาวๆแม่ยายเอานมหดบ่จ้ะ
อืมนม นมสดนี่
หนูนึกว่าเพลี้ย
<laughs>
<laughs> มันโดนน้ำแล้วเป็นเพลี้ย
บ่แม่น เอานมเอานมมัน งัวเขาบ่ให้งัวเขากินนะเขาเอามาหด
อ๋อจ้ะ
มันบ่ได้ใส่อัน อันฉีดยา
อ๋อจ้ะ
เอานมหดเอามันมันเลยบ่ได้เอาอันผสมน้ำ
อืม
ถ้าผสมน้ำน่ะมันสิบ่ตายมันสิงาม เอานมผสมน้ำอันนี้เมื่อนั้นบ่ได้ผสม ไม่ใช่ หมดสูตรมัน
<laughs>
ก็เลยเอามาเฮ็ดจั่งซี้มันก็เลยตายมันก็เลยร่วง
อืม โอเคเนาะจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ Apple Channel กับคุณยายก็ลาไปก่อนเด้อจ้า
นะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Apple Channel กับนายเตยเพื่อได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อๆไปของ Apple Channel และก็อย่าข้ามโฆษณาของ Apple Channel กับนายเตยเด้อจ้าพี่น้องฝากในเด้อจ้า สวัสดีจ้า คุณยาย
สวัสดีจ้าเอฟซ
สวัสดี เอฟซีหน่อยจ้าจ้า
ี
บ๊ายบายจ้า
แฮปปี้
<laughs>
<laughs> สวัส